วันนี้เป็นวันที่สดใส เด็กหญิงชื่อใบเตยกับเพื่อนซี้ชื่อต้นกล้ากำลังเล่นซ่อนแอบกันอย่างสนุกสนานในสวนสาธารณะ ต้นกล้าวิ่งนำไปก่อน ใบเตยตามไปติดๆ แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน โอ้ย เสียงต้นกล้าร้องดังมาจากหลังพุ่มไม้ใหญ่ ใบเตยรีบวิ่งเข้าไปดู เห็นต้นกล้าล้มลงกับพื้น จับข้อเท้าตัวเอง ใบเตยมองอย่างเป็นห่วง ต้นกล้าเป็นอะไรมากไหม เจ็บ เจ็บข้อเท้า ต้นกล้าตอบเสียงสั่น ใบเตยคิดอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราช่วยเองนะ ใบเตยจำได้ว่าเคยดูวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากในโทรศัพท์ของคุณแม่ ใบเตยประคองต้นกล้าให้นั่งพิงต้นไม้ แล้วค่อยๆ ถอดรองเท้าให้ ค่อยๆ นะ ใบเตยพูดอย่างใจเย็น ใบเตยใช้ผ้าพันแผลที่พกติดตัวมา พันรอบข้อเท้าของต้นกล้าอย่างเบามือ เสร็จแล้ว ดีขึ้นไหม ใบเตยถาม ดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจมากนะใบเตย ต้นกล้ายิ้มให้ ใบเตยยิ้มตอบ ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันนี่นา จากนั้นใบเตยก็พาต้นกล้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งรออยู่ใกล้ๆ ใบเตยช่วยเหลือเพื่อนอย่างกล้าหาญและมีสติทำให้ต้นกล้าหายเจ็บและกลับมายิ้มได้อีกครั้ง การช่วยเหลือเพื่อนคือสิ่งที่วิเศษสุดๆ เลย